คลิปนี้ต้องบอกว่า สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ สงกรานต์ปีนี้ก็คง เหมือนกึ่งๆจะล็อกดาวน์เหมือนกันนะฮะเพราะว่า ไปไหนก็เสี่ยงนะครับ โควิดระลอกนี้ก็รุนแรงนะครับ รุนแรงกว่า หลายๆรอบที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นก็ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับ เอาชีวิตให้รอดนะครับ รอบนี้ถือว่ามา รุนแรงพอสมควรนะฮะ เอาละในฝั่งที่เป็นงานในไทยนะครับ ไทยแองเจิลก็กำลังมองหา งาน พลังงานนะครับ ส่วนงานพลังงานเนี่ยเรามองว่าถ้าเป็นสัมปทานโรงไฟฟ้าเนี่ย ก็คงอีกนานนะครับ ในไทยเรารู้ดีนะอีกนาน นะครับ เพราะว่า PPA มัน ไม่มีนะครับในไทย ยากอยู่นะครับ ดังนั้น ผมก็เลยจะมาปั้นพอร์ตอสังหานะครับ อสังหาเนี่ยอสังหาที่จะปั้นพอร์ต เพื่อไปร่วมทุนกับจีนได้ก็ต้องเป็นอสังหาในโซน EEC นะครับ ดังนั้นใครที่มีที่ดินนะครับ ใครมีไอเดียที่จะมาต่อยอดทำโปรเจกต์ที่ EEC นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนนะฮะ สอนไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยนะครับ นะเรียกว่าสอนแบบจับมือทำแล้วก็ปั้นนักธุรกิจกลุ่มคนรุ่นใหม่นะฮะ กลุ่มคนรุ่นใหม่ในช่วงโควิดนะฮะ ผมจะปั้นกลุ่มนักธุรกิจคนรุ่นใหม่ในช่วงโควิด นะครับ เพื่อเตรียมงาน รองรับทุนจีนนะฮะ เอาแบบเบสิกแล้วกันเราปั้นอสังหานะครับ ปั้นอสังหารอทุนจีนนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นทั้ง joint venture นะครับ ร่วมทุนแล้วก็ปล่อย take over ด้วยนะครับ นี่คือโอกาส ที่จีนเขาจะเข้ามาลงนะหลังโควิดแน่นอนนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ หลังโควิดคลี่คลายนี่ โอ้โห เม็ดเงินลงทุนมหาศาลจากจีนทะลักไทยแน่นอนนะครับ ดังนั้นนะครับ ใครที่พอมีทุนก็มาร่วมงานกับเราได้ ใครที่ไม่มีทุนก็มาร่วมงานกับเราได้ เป็นนายหน้านะครับ ใครที่มีไอเดีย เป็นนักพัฒนาก็มาจอยงานกับเราได้นะครับ มัน ถือว่าร่วมงานในหลาย section แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสอน step by step นะฮะ เพราะว่าการที่เราจะหานักลงทุนจีนได้เนี่ย ต้องมี connection นะครับ ซึ่ง connection มันไม่ใช่สร้างกันง่ายๆนะครับ นะ ต้องเสียเงินเสียทอง ไปโรดโชว์ไปประสานงานต่างประเทศอีกเยอะนะครับ หมดเงินหลายล้านนะครับกว่าจะมี connection นะ ดังนั้นเวลานี้ก็เป็นโอกาสสำหรับทุกคนแล้วนะครับ thaiangelinvestor.com เนี่ย ถือว่าเรามี connection กับจีนเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเอา connection ตรงนี้มาต่อยอดในงานใน ช่วงโควิดก็ต้องเป็นงานในไทยก่อนนะส่วนงานใน ลาวเนี่ย โรงไฟฟ้าเรามันสัมปทาน30 ปีอยู่แล้วนะเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วโควิด ช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาปั้นงานในไทยต่อนะครับ เริ่มต้น step by step นะครับที่โซน EEC ก่อนนะครับแล้วก็โซนที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับแหล่งท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นทั้งภูเก็ตพัทยา ชะอำ เชียงใหม่ นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ คนจีนเข้าไปเที่ยวกันนะก็จะมีโอกาสเกิดนะอย่างอุดรเนี่ยโซนที่เป็น อุดรหนองคายนี่ก็ทะลุไปเวียงจันทน์นะเวียงจันทน์ก็ไปทะลุที่ ด่านบ่อเต็นนะครับโซนนี้ก็เป็นโซน ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นโซน แหล่งเงินทุน จากจีนนะครับโซนอุบลก็มีนะครับอุบลนี่ก็ สวรรค์เซโนนะครับ โซนลาวใต้นะครับทะลุลาวใต้นะฮะ นะครับก็ออกไปที่กัมพูชาด้วยนะครับกัมพูชา นะโซนนี้ถือว่าเป็นโซน เศรษฐกิจแล้วก็เป็นโซนน่าลงทุนที่เราจะปั้นเพื่อรองรับทุนจีนนะครับ ถ้าใครสนใจก็ศึกษาในข้อมูลในเว็บไซต์แล้วก็กรอกข้อมูลเข้ามานะครับ โอเคไว้พบกันสวัสดีครับ